ขอเวลาแม้แต่จะไปสัมมนาเขายังไม่ให้เลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณจะเรียกอะไรเริ่มนายกรัฐมนตรีมาสอบเหรอคุณจะเรียกรัฐมนตรีมหาดไทยมาสอบเหรอ
อืม อืม
อันนี้ไปตั้งกรรมาธิการอีกสิบหกคณะผมถามว่าสนชคุณกำลังทำอะไรกันอยู่
อันนี้เป็นคำถามไปยังสนชนะคะ
ในฐานะที่พอเป็นอย่างนี้นะผมคิดอย่างนี้นะท่านตวงครับนี่ผมนายสงวนนะท่านรู้จักผมดี หรืออาจจะไม่รู้จักดีท่านแสวงท่านรู้จักผม
ค่ะ
ท่านสมชายแสวงการท่านรู้จักผมผมถามท่านครับทำไมไปตั้งไปตั้งกรรมาธิการอีกอะ
ค่ะ
แล้วคุณจะตรวจสอบใครอะกรรมาธิการเนี่ย คุณก็ตรวจสอบรัฐมนตรีดิ
อืม
แล้วเขาจะมาทำงานช่วงนั้นสั้นคุณจะไปตรวจสอบเขาในประเด็นอะไรอะ
ในประเด็นอะไร
ผมว่ามันมันไม่ถูกต้องนะถ้ากรณีอย่างนี้นะถ้าเรามองโดยองค์คาพยพนะ
ค่ะ
ผมคิดว่ากับวันนี้กำลังเล่นอะไรอยู่กำลังซ่อนดาบอะไรอยู่
อืม
ผมผมเลยเลยอยากจะเรียนว่าขณะท่านประยุทธ์ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังมีคนไปเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไปเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยฮะและผู้ตรวจการแผ่นดินว่าไม่ใช่อำนาจ
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมฮะผมกำลังจะบอกท่านว่าอย่างนี้นะฮะ ผมจะกลับไปที่ไปที่ปปชนะฮะ แล้วกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านเรืองไกรเนี่ย ท่านได้ฟ้อง เอ่อ กรรมการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งตุลาการท่านหนึ่งว่าท่านไม่มีสิทธิ์เป็นแล้วแต่มานั่งเป็นองค์คณะ
ค่ะ อืม
แต่ศาลเนี่ยท่านยกคำร้องบอกว่า ท่านเรืองไกรบอกผมว่าศาลบอกว่าแม้ ท่านมีคนที่ถูกร้องเนี่ยมีความผิด แต่เนื่องจาก คุณเรืองไกรเนี่ยยังไม่ได้เป็นสสไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง
ค่ะ
ก็ขอก็ถือว่าไม่มีสิทธิ์ร้อง นั่นแสดงว่าศาลยุติธรรมเนี่ยได้เห็นแล้วนะ ว่าคนเนี้ยไม่เป็นกรรมการจริงเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าแม้จะมีความผิดตามผู้ร้อง
อืม
แต่ผู้ร้อง
ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง
ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงก็ถือว่ายกคำร้องไป
อืม
ถ้านายสงวนไปร้องล่ะนายสงวนเป็นผู้เสียหายโดยตรงเลย
ค่ะ
ศาลรับคำร้องนายสงวนล่ะ เพราะฉะนั้นผมนึกคิดว่าวันเนี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างถ้าเราจะแท็กติกทางกฎหมายสู้กันและประโยชน์ประเทศได้อะไรอ่ะ
อืมฮะก็
แล้ววันนี้จะมาตั้งกรรมการอีกสิบหกคณะคุณจะสอบใครอ่ะ
ค่ะ
ปปชก็มีอยู่แล้วไง
อืม
ปปทก็มีอยู่แล้วไง
ค่ะคือองค์กรในการตรวจสอบเรื่องต่างๆยังมีอยู่ครบ
ใช่ไหมครับ มันยังอยู่ครบเลยแล้วแล้วแล้วสนชคุณมาทำหน้าที่ตรงนี้ทำไม
ไม่ได้มีการยกเลิกองค์กรใด อ่า นี่ก็เป็นคำถามนะคะ ไปยังสนชนะคะ คุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
แล้วผมว่าสนชที่ผมจะถามอีกคนหนึ่งก็คือท่านอาจารย์สมคิดผมเองเนี่ยสมคิดเลิศไพฑูรย์เนี่ยท่านคนนั่งอยู่ในนั้นอยู่ทำไมไม่พูดสักคำอ่ะ
อาจารย์สมคิดอาจกำลังตอนนี้โดน
โดนคุมอยู่หรือ
อ่า โดน โดนโดน
โดนคุมได้ปิดอยู่ป่ะ
โดนกระแสอยู่นะฮะ กระแสเรื่องปี๊บอยู่นะฮะยังไม่มีเวลามาพูดหรือไม่อย่างไร
ครับผม
ที่พูดถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็ให้ได้เห็นในภาพรวมนะคะว่าในเรื่องของกฎหมายการบังคับใช้อะไรต่างๆนานารวมไปถึงปัญหาของชนบทที่มีเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ภาพรวมทั้งหมดนี่แหละค่ะ แต่ว่าประเด็นทิ้งท้ายเนี่ยตอนท้ายที่ครูสงวนพูดถึงเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องกฎหมายการใช้กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายที่บางทีมันดูมีความย้อนแย้งกันอยู่เนี่ยนะคะ
บังคับใช้กฎหมาย
ดูยังไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควรก็ต้องฝากเป็นข้อสังเกตละกันค่ะ แล้วก็ อยากจะให้เอาจุดนี้เนี่ยนะคะไปไปเป็นอีกหนึ่งแง่คิดนะคะสะท้อนไปถึงในเรื่องการปฏิรูปในเรื่องของกฎหมายด้วยนะก็น่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสนทนากันต่อค่ะ กลับเข้าสู่รายการท้องถิ่นไทยในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราก็สนทนากันในหลากหลายประเด็นค่ะไม่ว่าจะเป็นมุมมองที่เกี่ยวข้องกับชนบทเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะขยายผลมาจนถึงประเด็นที่น่าสนใจที่เป็นข่าวแล้วก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเราด้วยนั่นเองค่ะสนทนากันต่อเลยนะคะเบรกที่แล้วเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่มีความย้อนแย้งกันอยู่เนี่ยนะคะก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประเด็นหลักเหมือนกันที่จะทำให้เกิดปัญหาในการพัฒนาประเทศหรือการจะออกแบบนโยบายการปกครองต่างๆซึ่งมันก็แน่นอนว่ากฎหมายดูแลประเทศมันก็ต้องถึงท้องถิ่นอยู่แล้วถึงชนบทอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลุงสงวนคะอืม
คือผมผมดูอย่างนี้ว่าเราเราพูดต่อเนื่องจากเบรกก่อน
ค่ะ
นิดหนึ่งว่า เราพูดถึงการล่มสลายของชนบทโดยปัญหาสุขภาพเนี่ยวันนี้ถือว่าได้เข้าสู่จุดที่มีการพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะดีขึ้น
ดีขึ้นมากแล้วแล้วก็การล่มสลายโดยวิธีแบบเดิมๆเนี่ยไม่มีละก็จะเหลืออย่างเดียวซึ่งเราจะคุยกันในโอกาสต่อไปคือว่าการล่มสลายเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลิตอะไรขึ้นมาก็ไม่มีกำไร
อืมคือเศรษฐกิจของชนบทท้องถิ่นอ่า
ชนบทเศรษฐกิจ ของชนบทเนี่ย มันไปไม่ไหวแล้วก็ตอนนี้ท้องถิ่นต้องแบกรับ
อืม
ในวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยผมตอนเช้าผมไปพบกับทางท้องถิ่นในจังหวัดผมก็ไปคุยกันเรื่องศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ไปรื้อฟื้นจิตวิญญาณเพื่อให้คนมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
และให้ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ก็ผมก็คิดว่าท้องถิ่นก็ควรจะใช้เงินแบบนั้นเพราะว่าท้องถิ่นที่ถูกเลือกไปเนี่ยก็ไปใช้เงินหลวง
อืม ค่ะ
ของของชุมชนเนี่ยให้ประโยชน์เกิดกับประโยชน์ประโยชน์กับชุมชนสูงสุด
ค่ะ
ทีนี้ผมคิดว่าในประเด็นที่ทาง ที่ทางอธิบดีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันท่านพูดว่าภารกิจหลักอันหนึ่งของท้องถิ่นก็คือภารกิจที่ควรจะช่วยกันให้เกิดความปรองดองภายในชาติภายในท้องถิ่น
ค่ะ
ถ้าทุกท้องถิ่นดูแลเรื่องนี้ดีในโอกาสชาติก็จะดีขึ้นผม
รักกันในท้องถิ่นให้ได้ก่อนเข้าใจการพูดจาภาษาเดียวกันรู้จักรับฟังซึ่งกันและกันให้ได้ก่อน
ท้องถิ่นถิ่น ครับผม ครับ
ทุกท้องถิ่นเป็นแบบนี้ประเทศชาติมันก็ดี
ครับผมแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้คนที่มีความเห็นต่างกันได้มาสนทนาธรรมกันเพื่อได้จะทำความเข้าใจกันทุกเรื่องไป
อ่า อ่ารับฟังกัน
รับฟังกันทีนี้ผมคิดว่าพอเป็นอย่างนี้เราถึงได้มาแตะสนชไง เพราะคุณเนี่ยก็คือดอกผลของคสช ที่จะเข้ามาดูแลเป็นรัฐเป็นสภา
ค่ะ
เป็นสภานะครับผมถามทางสนชอีกเรื่องเดียว ว่าคุณบอกว่าคุณทำได้ทุกเรื่องเพราะคุณเป็นทั้งสสและเป็นทั้งสว
ค่ะ
วันนี้คุณมีประชุมไหมว่าวันนี้คุณประชุมสนชในฐานะสส
อืม
วันนี้คุณนัดประชุมสนชในฐานะสวอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณจะสามารถทำอย่างนี้ได้อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณออกกฎหมายคุณก็ต้องทำทั้งสองอย่างเลย
อืม
ว่าวันนี้สนชประชุมในฐานะเป็นสเป็นสส
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็สามวาระเสร็จแล้วก็ต่อไปก็คุณก็ประชุมซ้ำอีกในฐานะสวดิใช่ไหมครับเพราะว่ามันถึงจะทำได้ไงทำไมผมพูดประเด็นนี้
ค่ะ
คือรัฐสภาที่คุณทำหน้าที่อยู่เนี่ยมันไม่มี ไม่มีกฎหมายฉบับไหนเลยนะที่ในอดีตที่ผ่านมาให้คุณถอดถอนคนอื่นได้นะ
อืม
รัฐสภาไม่มีสิทธิ์ถอดถอนนะ
ค่ะ
รับรองการทำสัญญารับรองการแต่งตั้งคนในบางเรื่องบางบางอันที่เขียนในในกฎหมายเท่านั้นเอง
อืม
แล้ววันนี้ผมคิดว่าเวลาเราพูดอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ที่ที่ผมกล้าพูดเรื่องนี้ออกมาเต็มปากเต็มคำเนี่ยกล้าแตะต้องเรื่องนี้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าในสภาของคุณก็มีคนพูดแล้วว่าเมื่อไหร่ที่รับหลักการเรื่องการถอดถอนเนี่ยคุณกำลังถือเผือกร้อนอยู่ในมือนะ
อืม
เดินบนคมหอกคมดาบเลยนะ
ค่ะ
พลาดปุ๊บตกไปแล้วคุณจะเจ็บตัวเอง
คือสามารถกลายเป็นผิดกันทั้งหมดได้แบบนั้น
ทั้งหมดเลยแล้ววันนี้คุณยังคิดกันต่อว่าจะทำกันมาธิการอีกสิบหกคณะหรือสิบคณะก็ตามนะ
ค่ะ
ผมถามคุณทำไมตั้งใจจะตรวจสอบรัฐมนตรีเขาอะ
อืม
เพราะว่าตั้งขึ้นมาก็คือตรวจสอบฝ่ายบริหารรัฐสภาเนี่ยตรวจสอบฝ่ายบริหารแล้วเวลาตรวจสอบฝ่ายบริหารเนี่ยก็สสก็ตรวจสอบแบบสสสวก็ตรวจสอบแบบสวคุณเป็นรัฐสภาคุณก็ตรวจสอบแบบรัฐสภาเหมือนมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบผมถามว่าคุณจะเอาเวลาเนี่ยไปดึงเวลาเขาทำไมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะวันหนึ่งมันอาทิตย์หนึ่งมันมีห้าวันทำงานใช่ไหม
ค่ะ
หรือเจ็ดวันทำห้าวันทำงานที่คุณจะเรียกสอบได้เนี่ยทุกวันพฤหัสคุณจะเรียกรัฐมนตรีไปไปอยู่สภาเหรอ
ค่ะ
แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนมาบริหารเพราะเขามีเวลาจำกัดแค่ปีเดียว
ค่ะ
ผมว่าถ้าคุณไม่คิดถึงเรื่องนี้นะแล้วคุณยังทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณเองต่างหากที่ถูกประชาชนถอดถอน
อืม คือฟังอย่างนี้ดูเหมือนว่าแหมบางสิ่งบางอย่างที่สนชกำลังจะทำนี่ไม่จำเป็นที่จะต้องทำถ้างั้นในมุมมองของคุณลุงสงวนคิดว่าสนชเนี่ยควรจะวางตัวยังไง
คือคุณออกกฎหมายอย่างเดียว
ทำงานในกรอบไหนค่ะ
ออกกฎหมายดูกฎหมายให้ละเอียดออกกฎหมายให้ดีแล้วยึดข้อบังคับการประชุมให้แม่น
อืม
ไม่ใช่ว่าคนไม่พอก็อย่าประชุมต่อ
อืม
อย่างคราวที่แล้วเนี่ยที่ปฏิวัติครั้งก่อนรัฐประหารครั้งก่อน
ค่ะ
หลายฉบับมากนะฮะองค์ประชุมไม่ครบ
อืม
ก็ถูกยกเลิกไปแล้วก็ยังมีหลายฉบับที่องค์ประชุมไม่ครบก็ยังเสนอทูลเกล้า
อืม
ก็ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบอะไรเลย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณต้องดูองค์ประชุมคุณให้ดีถึงได้ออกระเบียบว่าใครขาดประชุมไม่มาลงมติเนี่ยถือว่าต้องออกไปเพราะแสดงว่าทางสนชเนี่ยได้สนใจและทางคสชเนี่ยได้สนใจว่าคุณต้องทำหน้าที่คุณนะ
อืมเพราะว่าก็ตั้งขึ้นมา
ใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ผมถามว่าเอาแล้วผมถามคุณหน่อย เกือบเกินครึ่งหนึ่งของสภาสนชเนี่ยเป็นทหาร ซึ่งก็ชอบด้วยการทำงานเพราะว่าท่านเข้ามาแก้ปัญหาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณจะให้คนเกินครึ่งหนึ่งเนี่ย ไปสอบรัฐมนตรีเขาเหรอ
ค่ะ
ผมถามคุณตรงๆว่านายทหารที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะ เขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
วันนี้ผมฟังตลอดนะ ในสภาเนี่ยสี่สิบสวเนี่ยเป็นตัวนำนะในการนำเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ
อ่าฮะ
ผมถามคุณสวผมตลกคุณอะ ตลกมากเลยเหมือนเหมือนคนขับรถ
ค่ะ
ผมผมเลือกตั้งมาแล้วมาขับรถ
อืม
คุณนี่เขาแต่งตั้งมาคุณมาขับรถคุณไปประกาศทั่วไปว่าคุณไม่ใช่คนขับรถ
อืม
ก็หมายความว่าไงฮะคุณก็คือนักการเมืองอะนะ
อืม
สวนี่ก็คือนักการเมืองแต่คุณบอกว่าถ้าสวไม่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสวมาจากการสรรหาไม่ใช่นักการเมืองแล้วก็มาด่านักการเมือง
ค่ะ
แล้ววันนี้คุณเป็นนักการเมืองคุณพูดเหมือนนักการเมืองทุกอย่างคุณรักษาประโยชน์ของประชาชนเหมือนนักการเมืองทุกอย่าง
ค่ะ
และผมว่าคุณก็มีบทบาทสำคัญในการชี้นำในสภาของคุณเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงถามว่าแล้วคุณลงมานั่งตึกตองกันดูที่ว่าหนึ่งปีที่จะทำงานต่อไปเนี่ยคุณจำเป็นอะไรที่จะเรียกรัฐมนตรีมาสอบ
อืม เพราะฉะนั้นในมุมมองของคุณลุงสงวนก็คือสนชตอนนี้ดีที่สุดก็คืออ่านกฎหมายให้ละเอียดพิจารณาในเรื่องของกฎหมายไป
ครับผม ครับผม
ไอ้ส่วนจะมาทำหน้าที่แทนสสสวขยายอำนาจตัวเองในการสามารถพิจารณาถอดถอนคนนั้นคนนี้ได้ อันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่งานจำเป็นที่ต้องมาทำในระยะเวลาสั้นๆแค่หนึ่งปีนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นมุมมองเป็นคำถามที่
ครับผม
สะท้อนต่อไปยังสนชนะคะสภาสภาเอ่อสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นเอง
ครับผม แล้วพูดเรื่องนี้เป็นประเด็นเรื่องการ
อ่ะ
การบังคับใช้กฎหมายและการใช้กฎหมาย
ค่ะ
เพราะว่ามันมันรวมอยู่ในการ ในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็ต้องยึดกลุ่มเรื่องนี้เหมือนกัน
อืมอ่ะก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะคะ
ครับผมครับผม
มาที่หนึ่งประเด็นไหมคะที่ อยากจะสนทนากันนะคะก็ในเรื่องของแน่นอนว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะให้เกิดความปรองดองกันนะคะสมานสามัคคีกันบางข่าวบางคราวของการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ออกมาเนี่ยก็เป็นประเด็นข่าวอยู่ในพักหนึ่งซึ่งอย่างกรณีของการที่จับชายชุดดำมานะคะโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ในเบื้องต้นเนี่ยมีการออกมาให้ข่าวในวันแรกเลยที่มีการแถลงผลการจับกุมนะคะว่าเกี่ยวข้องกับการตายของพันเอกร่มเกล้าธุวธรรมแต่มาภายหลังเนี่ยทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศเองก็ออกมาพูดว่าไม่เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกับการตายของทางด้าน
ครับผม
พันเอกร่มเกล้าแต่อย่างใดแต่ดูเหมือนว่า บางฝักบางฝ่ายเช่นสถานีบางช่องก็มีการตีประเด็นนี้ให้เป็นประเด็นขยายวงซึ่งอาจจะขัดหรือแย้งกับเจตนารมณ์ของของ ต้องการให้เกิดบรรยากาศที่ดีในสถานการณ์ตอนนี้
ผมผมพูดแบบ คนที่ดูการเมืองแบบสนุกสนานนะนะ
แบบไม่เครียดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่เครียดนะครับผมพูดว่า เอาให้มันน้อยๆหน่อยว่า
ค่ะ
ผมว่าคนจับคนห้าคนเนี่ยพร้อมชุดดำนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
เขามีชุดดำหมดเลยหรือว่าคุณหาชุดดำให้เขา
อ๋อ
แล้วก็มามาผูกโบผ้าผืนนั้นเนี่ยเป็นผ้าผืนเดียวกับที่ผูกโบในคืนนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าผมดูเหมือนกับว่าจะจงใจบอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นชายชุดดำแล้วคุณก็ไม่ได้บอกกับสังคมว่าและผมแม้ไม่บอกนะผมก็ยังไม่เห็นสื่อฉบับไหนที่บอกว่าไปจับมาอย่างไรไปจับมาจากสถานที่ไหน
อ๋อเจ้าหน้าที่ตำรวจเองบอกว่าตรงนี้เนี่ยให้รายละเอียดไม่ได้อะ
อืมก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ผมกำลังพูดเพราะว่าที่เราต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะ
ท่านสิทธิโชคท่านสิทธิโชคนะ ท่านพูดออกมาในคืน